ครับทีนี้ ตอนนี้ผมได้เตรียมไฟล์ไว้แล้วนะ ตอนนี้เราจะมีท่ายืนอันนี้อันหนึ่งที่เมื่อกี้เราทำไป ที่ยืนหันไปหันมาอันหนึ่งครับ แล้วผมก็มี ซีนเพิ่มนะครับ จะมีท่า walk เดี๋ยวเราโหลดไฟล์แป๊บนึงครับ ท่า walk นี้ก็เป็นท่าเดินครับ1ลูป เดินจากซ้ายขวาก้าวมา แล้วก็ซ้ายอีกรอบครบลูปครับ อย่างนี้นะ ก็จะมีท่า walk ตัวนี้อันหนึ่งแล้วก็จะมีท่า wave ท่าโบกมือ อันนี้ก็เป็นยืนเฉยๆแล้วก็ ยกมือขึ้นมาโบก สังเกตดูว่าที่เฟรมแรกสุดกับเฟรมท้ายสุดผมให้มันตรงกันนะคือว่าให้มันเล่นได้ครบลูปพอดีในการนี้ก็ยกมือลงกลับมาเป็นท่าเดิม โอเค และทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ bake animation นะครับตัวนี้เพื่อให้เกิดเป็น action ขึ้นมาเพื่อสามารถเอาไปใช้งานในตัว agent ของเราได้ ผมเริ่มที่ตัว stand ก่อนละกัน ครับ ตัว stand ตัวนี้คือท่ายืนเมื่อกี้ที่เราทำไว้นะที่ยืนนิ่งๆนะ ก่อนอื่นนะให้เรามาที่เมนูตัวนี้ครับMiarmy นะ แล้วก็เลือกตัว action นะ create action ตัวนี้ก็จะขึ้นมาถามว่าเอ้ยเราจะสร้างนะ ที่ agent ชื่อว่าอะไรอันนี้ Gremlin นะตั้งแต่เฟรมที่1ถึง100โอเคแล้วเราจะตั้ง action ตัวนี้ชื่อว่าอะไรผมก็ตั้งชื่อตัวนี้ชื่อว่า stand นะคือเป็นท่ายืนเฉยๆกด proceed นะครับ พอเรากดปุ๊บนะครับตรง timeline เดี๋ยวมันจะวิ่ง ให้ครบ100เฟรม